สวัสดียามเช้าจ้า เปิดตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง หมูหวาน หมูฝอยนะจ๊ะ เอาอะไรดีแม่ค้า มีอะไรขายบ้างจ้าวันนี้ กำลังถูพื้น มีส้มนะคะ มีกล้วย หมูหวานห่อละ 100 พี่น้อง มาขายหน้าร้านนำ ขายออนไลน์นำนะจ๊ะ สนใจสั่งได้นะคะ ห่อละ 100 บาท ค่าจัดส่ง 60 บาท อร่อย ไม่หวานมาก ไม่เค็มมาก ไม่แข็งนะคะ กำลังดีเลยนะคะ ไม่หืน สดใหม่ รับประกันความอร่อย อันนี้ก็ขนมขายหน้าร้าน จริงๆ ขนมเยอะอยู่นะ แต่ว่าขายไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ ผู้ใดสนใจพี่น้องทักเข้ามาได้เลย หมูหวานอารมณ์ดี ช้างชวนชิม เห็นบ่ นี่ทักเข้ามาตามนี่เลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมูฝอยขนาด 150 กรัม ขออนุญาตนะคะ รีวิว อันนี้หอม หอม หอมเจียวมาก นี่เห็นบ่ ชิ้นหอมเจียว มันได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันแบบอยู่ลงไต เห็นบ่ นี่ อันนี้อร่อย ไม่เค็มมาก ไม่หวานมาก ไม่แข็งด้วย นุ่ม กินกับข้าวเหนียว เห็นไหม น้ำซอสแบบฉ่ำๆ เลยพี่น้อง ขนาด 150 กรัม 100 บาทนะจ๊ะ มื้อวานกะมีออเดอร์ มื้อนี้กะสิไปส่งนัดรับนะคะ แล้วก็มีส่งพัสดุอีกประมาณสองเจ้าสามเจ้านะ ขอบคุณที่อุดหนุนกันเด้อ ห่างหายไปโดนพี่น้อง ห่างหายไปโดนเนื่องจากราคาหมูมันขึ้น พอมันขึ้นปุ๊บนี่กะกำลังกะคิดอยู่ว่าสิขายจั่งใด จนตัดสินใจว่า เออ เอา ขายราคาเดิมนั่นแหละ แต่ขออนุญาตลดปริมาณลงนิดหน่อยนะคะ อร่อยเหมือนเดิม ลูกค้าเก่าก็มาสั่งเด้อ ลูกค้าเก่าก็มาสั่ง นี่เป็นแซนด์วิช โรงอาหาร ฝนตกมื้อเช้าพี่น้องไปตลาด ก็อย่าลืมมาอุดหนุนช้างน้อยเด้อพี่น้องเด้อ หาแนวมาขายแล้วเนี่ย <laughs> จ้ะ